หยุด ทำหยุดเอาลูกไปใช้หยุดด่าลูก ไปพูดกับคนอื่นว่าน้องงอแงหรืออะไรหยุดไปบอกว่าพี่แพทเหวี่ยงงานเทงานหยุด เข้าใจปะ งง เขาคือคนที่มาหลอกให้พี่แพท ไปลงทุนเอาของไปขายที่ลาวแล้ว ไม่จ่ายค่าของ ไม่ได้ค่าตัวไปงาน เข้าใจปะ ไปงานแต่ไม่ได้ค่าตัวแต่เอาไปบอกคนอื่น ว่าจ่ายค่าตัวพี่แพทมา200,000แล้วพี่แพทเทงาน ไปบอกกับคนอื่นว่าน้องเลดดื้องอแงอยากได้ของเล่นเลยต้องรีบบินกลับกรุงเทพ ใช่ค่ะใส่ชุดสีชมพูใช่ และเขายังมีรูปที่เขามาคุยกับพี่แพทที่ชลบุรีด้วย ที่ร้าน Glass House ด้วย ขอบคุณมาก เขาเป็นคนไทยค่ะ เขาเป็นคนไทย ที่เขาบอกว่าเขาไปอยู่ที่นู่นเพื่อทำธุรกิจแบบตรงไปตรงมา แล้วก็เอ่ยชื่อ ท่านทูตพาณิชย์ อันนี้ข้อมูลตรงกันพี่อาทิตยา